นี่ครับผมกองหลังตัวบั๊กตลอดกาลครับของ eFootball นะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่หากันให้ควักครับเพื่อน อาเราโคนั่นเองครับผมในร่างนี้ครับ ร่างแบ็คขวาบอกเลยว่า หากันให้ควักของจริงฮะ มีแต่คนอยากให้กลับมาให้เปิดใหม่นะครับใครที่เปิดแล้วเก็บไว้แล้วฮะแต่ก่อนแต่ไรเนี่ยขอแสดงความดีใจกันด้วยนะครับผมโอ้โหคนที่แบบไม่ได้เปิดไว้นะครับหากันให้ควัก บอกเลยฮะ ตัวนี้ครับไส้ในดันไปถึงหนึ่งร้อยหกครับเพื่อนแต่ค่าพลังมันดูดีมากๆเลยว่ะ คือแบบดูดีกว่าไส้ในที่เราเห็นกว่าอีกอะเอาจริงๆนะครับร่างนี้ฮะถ้าอัพเป็น auto นะครับจะเป็นร่างสไตล์แบ็คขวานะครับผมอาราโคนะ แบ็คขวาเป็นสไตล์แบ็คขวาเกมรับนะฮะ defensive fullback นั่นเองนะครับผมถ้าอัพ auto จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเพื่อน การครองบอลการส่งบอลเนี้ยก็แปดเอ็ด แปดสองนะฮะ heading เก้าสิบสามดูดิ speed เก้าสิบแปด speed ต้นเก้าสิบสี่นะครับ jump เก้าสิบสองอันเนี้ย ความแข็งแปดสิบเจ็ดนะฮะ stamina หนึ่งร้อยหนึ่งฮะเกมรับแปดสอง เก้าสาม แปดหก แปดหนึ่งนะครับผม บอกเลยว่าครบครันมากๆนะฮะสำหรับแค่แบ็คขวานะเพื่อน แต่ถ้าเราอัพเป็นสไตล์ ซี บี ล่ะ เซนเตอร์แบ็คล่ะจะโหดแค่ไหนครับผมไปดูฮะ อึ๊บ นี่ครับผมกดมาครับเห็นไหมทุกคนดูขวาบนนะฮะถ้าเราอัพเป็นสายนี้นะครับผมจะเห็นค่าพลังในเกมตันแค่หนึ่งร้อยนะครับแต่ไส้ในจริงๆแล้วมันควรเห็นว่าเราตันที่หนึ่งร้อยหกครับเพื่อน นะฮะเขาเรียกว่าไส้ในหนึ่งร้อยหกนั่นเองนะครับผม ดูครับผมโอ้โห heading เก้าสิบแปด เกมรับฮะเก้าหนึ่ง เก้าเก้า เก้าห้า เก้าศูนย์เวอร์ไปหรือเปล่าน้องชายเฮ้ย speed แปดเก้า speed ต้นเก้าสิบครับผม jump เก้าสิบเจ็ด ความแข็งเก้าสิบสองและ stamina เก้าสิบสองครับโหดมากๆครับผมสุดกระอัพนี้ฮะหนึ่งสี่สี่เก้า สิบหกนะครับแต่ผมมีอันที่เด็ดกว่านี้ นะครับไส้ในร้อยเจ็ดเหมือนกันนะ ทุกคน เราควรปรับนี้เว้ย นึงนะ อ่า นี่ครับผม heading ความแข็งจำมาเก้าสิบปลายๆแล้วใช่ไหมควรลดมาสักนิดหน่อยเพื่อน ลดมาสักแต้มหนึ่งปั๊บนะครับผมแล้วเรื่องการจ่ายบอลนะฮะลดไปเลยเพราะมันมีแค่หนึ่งอะลดไปเลยครับ เสร็จปุ๊บเราจะไปเพิ่ม นี่ครับผม speed นะฮะ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บโอ้โห บอกเลยว่าโหดเหมือนเดิมและในเกมจะเห็นเราตันที่หนึ่งร้อยหนึ่งด้วยครับ โหดนะดู ทุกคนฮะค่าพลังสีเขียวเข้มครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบค่าพลังสีเขียวเข้มมาหรือว่าสีฟ้านั่นเองครับผมโคตรโหดและ skill ครบครันมากๆครับเปิด skill เพิ่ม